Fourteen.
Water. One she, what she?
Fifteen.
Fifty. จ้าจ้า Oh no no. Oh no no. โอ้ขี้จริงๆด้วยยายโอ้โห ขี้ออกให้หมดเลย
ใจ
ใจใจยายใจแล้วเย้ ปรบมือ
เฮ้ยเต็มเลยว่าเด็กน้อยอยู่ในร่างคือเก่าติ
แม่น มันจะสิใส่เพิ่มไว้
ใจ
ไหนเนี่ยเปิดตรงไหนอะลูกเปิดแล้วเปิดเปิดตรงไหน อ้า เออตายตายตาย
ใจ
โอ้ยเจ้าของเฮ็ดเสียกของเจ้าของขาดมาเอาของอ้ายน้องได้บัดนี้ของอ้ายได้บัดนี้ นี่ โอ้ย เออ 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 มึงรู้ย้ายมึงรู้คือขาด ขาดได้จังไหนโอ้มันหลุด มันหลุดตรงนี้
Go.
จกจกจก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เจ้าจกจกจกอ้าว อ้าว นี่แบบ อ๋อ มันหลุดตรงนี้ไง นี่ไง เอามาใส่เลย
ได้
ใจใจ ใจไหม เออ เออ โอ้ยขึ้นไว้แค่ มันที่ตก เออมันที่ตก มันที่ตกนะคะ เออมัดเลย มันที่ตก เออ เออปวด อย่าตกเด้อมาล้างก้นก่อนมามา ล้างก้นกันเร็ว โอ้ยอย่าดึกอย่าดึกขันดึกมันห้าง น้องน้องอย่าดึกอย่าดึก อย่าโยนเด้อผู้ใดโยนย้ายตีเด้ มันจะพังเนี่ย เข้าใจไหม เออเต้นมึงดูเต้นมึงดูเด้ดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึงดึงเด้อดึงดึง เอาเดาดูเดาดูเดาไปเด้อเด้อดึงดึงเด้อเด้อดึงดึง เอ๊ะ อยากหมดสุแนว อ๋อโซขอบคุณค่ะ กินข้าวของตาอิ่มพี่น้องกินข้าวกับซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ก็แซ่บกินหมดแอดแลด ขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี้ใครเจอน้องเพชรน้องพลอยบ้างเนาะ เห็นหลายๆแม่เลยขอบคุณค่ะ โอ้ยอย่าไปนั่งถงหัวแปรเบิดโอ้ย โอ้ย หัวแปรเบิด เพิ่นผู้นั้นไทย แม่สีนวลโอ้ว่าได้เจอกันเลยเมื่อวานนี่ขึ้นเส้นทันว่าได้ได้เห็นว่ามุข่อยกลับก่อน <laughs> ถามหาอยู่ เจออ่าป้าหนิงระยองเปอเจอหลายหลายคนด้วยค่ะบ่ได้เอ่ยซื้อ มาแย่งหลาน อัน รถติด <laughs> สีนวล อันหายจากน้อยแต่ว่าหังหังหังเป็นอักเสบอยู่เจ็บเจ็บอยู่จิ๊ดจิ๊ดเพราะว่า อันเฒ่าแล้วมันบอกยากเนาะเฒ่าแล้วก็ไปกินตำบักหุ่งกินซุปหน่อไม้อยากเนาะกินเผ็ดเผ็ด ก็แซ่บ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านขอบคุณ เอ บี ขอนแก่นขอบคุณ เอ่อทุกท่านเลยที่ไม่ได้มาชมหน้าเวทีแล้วก็อยู่ในไลฟ์สด ขอบคุณ อีหลีอีหลอ <laughs> หายไปนะคะคุณยายขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไกลหัวใจค่ะ <laughs> ดาวแฝดข่อยนี่สุดที่สองอะไรนี่พี่น้องสุดมือเศร้านี่พากันทายเรียบร้อยแล้วก็เปียกยายทายเห็นไหม สุดหลายขอบคุณค่ะสุดเสื้อผ้างามๆ จากแฟนคลับแม่แตนแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย ส่งมาให้น้อง คุณแม่อยู่วันนี้อยู่จังหวัดตาก คุณพ่อวันนี้อยู่สารคามไปเจอน้องเพชรน้องพลอยได้เด้อมื้อแลงค่ะในไลฟ์สดนะคะ เขาสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งอีกบ่มื้อแลง <laughs> ผู้เจ้าเห็นบ่เมื่อวานนี่กลับมากินข้าว ข่อยปล่อยเลยข่อยปล่อยลุยเลย กินคักๆเลยแม่บอกย้ายมา ไปค่ะไปไลฟ์สดค่ะ ไปไลฟ์สดกับป๊าป๊า ไปกำลังใจเพิ่นค่ะพี่น้องให้กำลังใจคุณพ่อ
ไว้ค่ะไว้ค่ะ
ผิวน้องดีมากขอบคุณค่ะน่ารัก เต้าแฝดไปสารคามตอนไหนคะเย็นๆค่ะ เย็นๆถึงจะไป ให้เขานอนก่อนเขาดูแล้วเขานอนตื่นบ่ายสาม นี่ก็สินอนนี่ เห็นบ่มื้อวานนี่มื้อวานนี่นอน สิไปไปงานนั่นมุเจ้าเสียบ่นอนสามโมงเช้า นอนสามโมงเช้าแม่เพิ่นมาฮอด สามโมงเขาหัวตะนอนนี่แม่มาฮอดบัดนี้เขาสิเขาตื่นห้าโมงแหม เมื่อวานนี่แหม ตื่นแล้วบัดนี้ก็ไปงานได้สบายมื้อนี้บ่ทันได้นอนอยู่นี่มื้อเจ้าเบิ่งดู เออตื่นแต่หกโมงมื้อนี้นี่มื้อนี้มื้อเช้าบานนี้ข่อยไหวฟัง ไหลไห้มืดคืนสองคน <laughs> ไหลไห้ เออสะของมันยังบีมาแล้ว ไหลไห้ ก็สิตื่นเต้นหยังบ่แล้วพ่อผู้มากคนมากไม้ไปถึงจังไหนบุ นั่งไห้เวกเวกใจฮีกนี่ <laughs> ทั้งสองคน คนผู้นั้นละปากกว้างก็ รู้เป็ดน่ะ
ไรหายอยู่เมื่อคืน
อืม เอา
เอาเนี่ย
โอ้เป็ดอยู่พุ่นอันนี้พลอย <laughs> เอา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  no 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 ไปนอนกินไปนอนกินไม่ต้องเดินถ้าจะกินนมไปนอนเลย